การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง ผู้คนที่มีการพึ่งพารัฐบาลมากเกินไป ทั้งสิทธิประกันสังคม โครงการเกษียณอายุ โครงการบำนาญต่างๆ ซึ่งจากในยุคอุตสาหกรรม สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดูเหมาะสม แต่พอถึงยุคข้อมูลข่าวสาร ก็เริ่มไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะสามารถทำได้ตามที่เคยสัญญาไว้หรือเปล่า เพราะเงินที่พวกเราได้นำไปจ่ายประกันสังคม และถูกหักเป็นเงินบำนาญในทุกๆเดือนนั้น ในยุคนี้มีประชากรยุคเบบี้บูมหลายล้านคนที่ถึงเวลาเกษียณอายุ และก็นำเงินที่พวกเขาได้สะสมไว้นี้ออกมาใช้ ถ้ารัฐบาลทำได้จริงก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าทำไม่ได้พวกเราก็จะลำบากหน่อย สำหรับนักลงทุนตัวจริง เขามักจะลงทุนไปได้สักพักแล้วพอมีผลกำไร เขาก็มักจะดึงเงินต้นกลับออกมา แล้วก็ปล่อยให้กำไรได้สร้างผลกำไรต่อไป แต่ในขณะเดียวกันคนทั่วไปที่ทำประกันสังคมหรือเข้าร่วมโครงการบำนาญโครงการเกษียณอายุต่างๆ อาจจะไม่รู้ว่าที่ลงทุนไปนั้นจะเป็นกำไรหรือว่าขาดทุน จนกว่าจะถึงเวลาเกษียณอายุตอนที่อายุ หกสิบ ปีก็เป็นได้ แล้วลองคิดดูว่าการลงทุนแบบไหนล่ะ ที่มีความเสี่ยงมากกว่ากัน แน่นอนว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง แต่แทนที่เราจะหลีกหนีความเสี่ยงนั้น คุณโรเบิร์ตก็ได้แนะนำว่าเราควรที่จะเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเสี่ยง การลงทุนมีอยู่หลายรูปแบบ การลงทุนแบบที่หนึ่ง การกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง เขาได้บอกว่ามันเป็นการลดความเสี่ยงก็จริง แต่ว่ามันเป็นการลงทุนที่เพียงเพื่อที่จะไม่ให้แพ้ แทนที่เราจะลงทุนเพื่อชัยชนะ โดยการมุ่งเน้นไปที่หุ้นตัวใดตัวหนึ่ง เพื่อที่จะสร้างผลกำไร การลงทุนแบบที่สอง ก็คือหุ้นลงทุนในหุ้นบลูชิพ รู้สึกเหมือนว่าจะมีความมั่นคงปลอดภัย แต่ว่าสุดท้ายแล้วตลาดหุ้นไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัย หุ้นเหล่านี้จึงไม่สามารถที่จะปกป้องเงินคุณได้ในเวลาที่ตลาดหุ้นร่วงลงมา การลงทุนแบบที่สาม ก็คือในกองทุนรวม การนำเงินไปให้ผู้จัดการกองทุนบริหาร อาจจะให้ความรู้สึกที่มั่นคง โดยหวังว่าคนเหล่านั้นจะทำงานได้ดีกว่าตัวเราเอง แต่เมื่ออยู่ในตลาดเดียวกัน ไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่ากองทุนจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าใครๆเลย คุณโรเบิร์ตเขาได้แนะนำว่าให้คุณเรียนรู้ที่จะเป็นนักลงทุนเอง แทนที่จะนำเงินของคุณไปให้คนอื่นเขาลงทุนให้ คุณอาจจะนำเงินไปให้ผู้จัดการกองทุน หรือที่ปรึกษาทางการเงินไปลงทุนนะคะ มันง่ายก็จริง แต่กว่าว่าคุณจะรู้ว่าเขาทำงานได้ดีหรือไม่ คุณอาจจะต้องรอจนถึงอายุ หกสิบถึงหกสิบห้า ปีก็ได้ ซึ่งถ้าเขาทำผลงานได้ดี ก็ยินดีด้วย แต่ถ้าผลออกมาตรงกันข้าม คุณก็อาจจะต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ หรือถ้าจะเริ่มต้นลงทุนใหม่ เมื่อถึงตอนนั้น มันก็อาจจะสายเกินไปเสียแล้ว แนวคิดในการตั้งใจเรียนแล้วก็หางานที่มั่นคง ที่ปลอดภัยทำ อาจจะใช้ได้ดีในยุคของอุตสาหกรรม แต่ตอนนี้เราอยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสาร วันและเวลาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่หลายคนยังยึดติดอยู่กับความคิดเดิมอยู่ แต่ไม่ได้ว่าอะไร หากว่าคุณมีความสุขอยู่กับสิ่งที่ทำ และสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าคุณได้ค้นพบเส้นทางของคุณแล้ว และคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฟังคลิปคลิปนี้ต่อไปจนจบ และไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร อิสรภาพทางการเงินเป็นของฟรี แต่ไม่อาจได้มาด้วยราคาถูกๆ อิสรภาพมีราคาของมันเสมอ และสำหรับคุณโรเบิร์ต เขาได้บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายเอามากๆ ความลับที่สำคัญก็คือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีการศึกษาตามแบบแผน ไม่จำเป็นต้องมีการศึกษาที่สูง จบปริญญาตรีหรือปริญญาโทปริญญาเอก และที่สำคัญไม่ต้องเสี่ยง แต่ราคาของอิสรภาพที่ว่านี้ก็คือ มันต้องแลกมาด้วยความฝัน ความปรารถนา แล้วก็ความสามารถที่จะเอาชนะความผิดหวังท้อแท้ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อตลอดเส้นทางที่คุณเลือกเดิน คุณกล้าที่จะจ่ายหรือเปล่า มาถึงหัวข้อที่ว่าทำไมคนถึงเลือกมองหาความมั่นคงในหน้าที่การงาน ก็เพราะว่าทั้งจากในโรงเรียนแล้วก็จากที่บ้าน ได้พร่ำสอนพวกเรามาตั้งแต่รู้ความเลย จึงไม่แปลกที่เราจะเลือกหางานที่มั่นคง บริษัทดีๆ เงินเดือนสูงๆ หรือเป็นข้าราชการ แทนที่จะทำให้ตัวเองมีภาวะทางการเงินที่มั่นคง เรียนรู้ในเรื่องของเงิน การบริหารจัดการ และการไปสู่อิสรภาพทางการเงิน ดังนั้น คนส่วนใหญ่จึงติดกับดักทางการเงิน มีภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็หนี้สินเยอะ เงินเดือนออกมาก็เหมือนเงินทอน เพราะได้ใช้จ่ายไปล่วงหน้าแล้ว พอเงินเดือนออกมา ก็ตามกลับไปจ่าย ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าหนี้การศึกษา หลายคนเรียนจบปริญญาพร้อมกับได้ใบแจ้งหนี้ เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา ส่วนบ้านเราก็เรียกว่ากยศนะคะ ส่วนตัวเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันค่ะ ลองสังเกตดูตัวเองหรือว่าคนรอบข้างนะคะ หรือว่าคนที่เรารู้จักว่าเป็นแบบนี้ไหม คุณโรเบิร์ตผู้เขียนได้บอกนะคะว่าคนที่มีการศึกษาในระดับปานกลางอาจจะมีชีวิตคล้ายๆหรือว่าเข้าข่ายแบบนี้นะคะ เริ่มต้นที่เด็กคนหนึ่งไปโรงเรียน เรียนจบมาก็หางานทำ มีเงินใช้จ่าย แล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่หน้าใหม่ ที่มีเงินจ่ายค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ ค่าห้อง ค่าไฟ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ และก็แน่นอน ซื้อรถด้วย ทีนี้ใบแจ้งหนี้ทั้งหลายก็หลั่งไหลกันเข้ามา อยู่มาวันหนึ่ง ผู้ใหญ่คนนั้นก็ได้เจอคนพิเศษ แล้วก็เกิดปิ๊งกัน พวกเขาตกหลุมรักแล้วก็แต่งงานกัน ในช่วงแรกชีวิตแทบจะเป็นเหมือนความฝัน พวกเขาย้ายมาอยู่ด้วยกัน ทำให้ต้องจ่ายค่าเช่าห้องหรือค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เพียงแค่ห้องเดียว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะทำตามความฝันของคู่รักหนุ่มสาวหน้าใหม่ทุกคน นั่นก็คือการมีบ้านเป็นของตัวเอง พวกเขามองหาบ้าน เอาเงินออกมาดาวน์บ้าน แค่นี้พวกเขาก็เป็นหนี้ก้อนโตแล้ว แต่ด้วยความที่เป็นบ้านใหม่ จึงต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ พอดีไปเห็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ติดป้ายไว้หน้าร้านว่าไม่ต้องดาวน์ผ่อนง่ายๆ รายเดือน ชีวิตช่างสวยงดงามอะไรเช่นนี้ จากนั้นเขาก็จัดปาร์ตี้แล้วก็เชิญเพื่อนๆมาที่บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ เฟอร์นิเจอร์ใหม่ ของเล่นใหม่ๆ โดยที่ตัวเองนั้นได้เป็นหนี้ก้อนโตไปเสียแล้ว และไม่นาน ทันใดนั้นลูกน้อยคนแรกก็ได้เวลาลืมตาออกมาดูโลก หลังจากที่เขาเอาลูกไปส่งที่โรงเรียนอนุบาล คู่รักคนธรรมดาคู่นี้ก็ต้องรีบไปทำงาน พวกเขาติดกับดักความมั่นคงในหน้าที่การงานแบบเต็มๆ เพราะโดยเฉลี่ยแล้ว พวกเขาอยู่ห่างจากการล้มละลายทางการเงิน แค่ชั่วระยะเวลาเพียงสามเดือนเท่านั้น คนที่เจอสถานการณ์แบบนี้มักจะพูดแบบเดียวกันว่า ฉันลาออกไม่ได้หรอก ฉันต้องจ่ายสารพัดใบเสร็จทุกเดือน และนี่ก็คือกับดักความสำเร็จ และถ้าหากอยากสำเร็จในด้าน B และด้าน I จำเป็นที่จะต้องมีความรู้เฉพาะทางเกี่ยวกับเงิน ซึ่งที่เรียกว่าความฉลาดทางการเงิน พ่อรวยบอกว่าความฉลาดทางการเงิน ไม่ได้ตัดสินกันตรงที่ใครทำเงินได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าตัดสินกันตรงที่ใครเก็บเงินได้มากเท่าไหร่ เงินของคุณทำงานหนักแค่ไหน และคุณเก็บเงินนั้นไว้ได้อีกกี่ชั่วอายุคน คุณโรเบิร์ตได้บอกว่า คนจำนวนมากมุ่งค้นหาอิสรภาพและก็ความสุข แต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกฝึกมาให้ทำงานในด้าน B และ I พวกเขาถูกฝึกมาให้หางานที่มั่นคงทำ การสั่งสอนกันมาแบบนี้แหละที่ทำให้คนเป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ คนจำนวนมากจำกัดการค้นหาอิสรภาพทางการเงินของตัวเองไว้ในฝั่งซ้ายของเงินสี่ด้าน โชคไม่ดีที่ความมั่นคงและอิสรภาพทางการเงิน มักไม่ได้อยู่ในด้าน E หรือว่าด้าน S ความมั่นคงและอิสรภาพที่แท้จริงอยู่ในฝั่งขวาของเงินเท่านั้น ซึ่งก็คือด้าน B แล้วก็ด้าน I ในยุคนี้ก็อย่างที่เราทราบกันว่าสภาวะทางเศรษฐกิจเป็นยังไง แถมยังมีโรคระบาดมาคอยซ้ำเติมอีก หลายบริษัทหลายหน่วยงานต่างก็ลดจำนวนพนักงานลง แล้วก็ปลดพนักงาน การเลิกจ้างต่างๆมากมายได้เกิดขึ้น หลายคนได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิด แล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง ผันตัวจากคนในด้าน E มาเป็นคนในด้าน S คุณโรเบิร์ตได้บอกว่าด้านนี้เป็นด้านที่น่าเห็นใจที่สุด เป็นด้านที่หนักสุดๆกว่าในทุกๆด้านของเงินสี่ด้าน เพราะว่าด้านนี้ต้องทำเองหมดทุกอย่างตั้งแต่หัวหน้าไปจนกระทั่งถึงคนล้างจาน จากสถิติในระดับประเทศ เก้าในสิบของธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่จะประสบความล้มเหลวใน ห้า ปีแรก และธุรกิจเดียวนี้ที่ไม่เจ๊งใน ห้า ปีแรก ก็จะเจ๊งในอีก ห้า ปีต่อไป พูดง่ายๆก็คือ เก้าสิบเก้า จาก หนึ่งร้อย ธุรกิจขนาดเล็ก จะมลายหายไปในระยะเวลาเพียง สิบ ปี หากว่าคุณเกิดก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คำว่าไปโรงเรียนทำคะแนนให้ดี หางานที่มั่นคงและปลอดภัยทำ ย่อมจะเป็นคำแนะนำที่ดี แต่ว่าสำหรับพวกเรา นี่คือคำแนะนำที่แย่มากในยุคนี้ ทำไมนะหรอ ก็เพราะว่าคำตอบคือเรื่องของภาษีและก็หนี้สินนั่นเอง เพราะคนรวยจะจ่ายภาษีในอัตราที่ต่ำกว่าคนจนและคนชั้นกลาง เนื่องมาจากข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเราเองก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม รายละเอียดที่เกี่ยวข้องพวกนี้ พวกคนรวยจ่ายภาษีน้อยกว่าก็จริง แต่ว่าพวกเขาก็ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ความมั่นคงหากมีทั้งสองฝั่งของเงินสี่ด้านนะคะ จะเป็นเรื่องที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากฝั่งซ้ายที่เป็นด้าน E และด้าน S แล้วก็ฝั่งขวาที่เป็นด้าน B แล้วก็ด้าน I คุณโรเบิร์ตก็ได้ยกตัวอย่างของเพื่อนของเขานะคะ เขาบอกว่าเขามีเพื่อนสองคน เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีของเงินสี่ด้าน พวกเขามีงานที่มั่นคงมากๆ แล้วก็มีมีสวัสดิการที่ยอดเยี่ยม และทั้งสองคนต่างก็มีความมั่งคั่งทางการเงิน จากฝั่งขวาของเงินสี่ด้านด้วย เขาเล่าว่าเพื่อนทั้งสองคนนี้เป็นนักดับเพลิงที่ทำงานให้กับรัฐบาล พวกเขามีความสุขกับเงินเดือนที่ดี มีความมั่นคงแล้วก็สวัสดิการที่เยี่ยม พร้อมด้วยโครงการเกษียณอายุ และทำงานเพียงสองวันต่อสัปดาห์เท่านั้น ส่วนอีกสามวันทำการที่เหลือ ทั้งคู่ก็ทำงานเป็นนักลงทุนมืออาชีพ ในขณะที่อีกสองวันพวกเขาก็ได้พักผ่อนแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัว เพื่อนคนแรกชอบซื้อบ้าน แล้วก็มาซ่อม จากนั้นก็ปล่อยเช่า เขาเป็นเจ้าของบ้านเช่า สี่สิบห้า หลัง ซึ่งทำรายได้ให้เขา หนึ่งหมื่น เหรียญต่อเดือน โดยหักหนี้สิน ภาษี ค่าบำรุงรักษา ค่าบริหารจัดการ และก็ค่าเบี้ยประกันภัยแล้วเรียบร้อย นอกจากนี้เขายังได้เงินเดือน สามพันห้าร้อย เหรียญ ในฐานะนักดับเพลิง แต่ละเดือนเขาจึงทำเงินได้รวมๆแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญ และรายได้ต่อปีของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ แถมยังเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ เขามีเวลา ห้า ปีก่อนที่จะเกษียณ เป้าหมายของเขาก็คือ จะมีรายได้ต่อปีให้ได้ สองแสน เหรียญ ขณะที่อายุ ห้าสิบหก ปี ไม่ได้เลวเลยนะคะสำหรับลูกจ้างรัฐที่มีลูกถึงสี่คน ส่วนเพื่อนอีกคนนึงใช้เวลาว่างวิเคราะห์บริษัทแล้วก็ลงทุนระยะยาวในหุ้น และออปชั่น พอร์ตการลงทุนของเขาตอนนี้มีมูลค่ามากกว่า สาม ล้านเหรียญ ถ้าเขาขายแล้วก็เอาเงินออกไปลงทุนอะไรก็ได้ ให้ได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาจะมีเงินใช้ปีละ สามแสน เหรียญไปตลอดชีวิต แม้ว่าตลาดจะมีความผันผวนอยู่บ้างก็ตาม ซึ่งก็ไม่ได้กระทบอะไรมาก เพื่อนทั้งสองของเขามีรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงมากกว่า ยี่สิบ ปี และสามารถเกษียณตัวเองได้ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปี แต่ทั้งสองยังคงมีความสุขกับงาน และต้องการที่จะเกษียณโดยได้รับสวัสดิการแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงเวลานั้นพวกเขาก็จะได้รับประโยชน์จากความสำเร็จ ทั้งในสองฝั่งของเงินสี่ด้าน คุณโรเบิร์ตได้บอกว่าธุรกิจมีอยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่ง ธุรกิจแบบ C ก็คือคุณพัฒนาระบบของคุณขึ้นมาเอง ธุรกิจแบบที่สองเป็นแบบแฟรนไชส์ ก็คือคุณซื้อระบบที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น ที่มีระบบและผ่านการทดลองมาแล้วว่ามีประสิทธิภาพดี ธนาคารจะให้สินเชื่อได้ง่าย เพราะเห็นว่าระบบธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันดีแน่ มันสามารถที่จะหามาใช้หนี้ของธนาคารได้แน่ ซึ่งเขาก็จะสามารถปล่อยสินเชื่อให้เราได้ง่าย สาม ธุรกิจแบบเครือข่าย คือการเอาตัวเองไปอยู่ในธุรกิจ โดยใช้เงินลงทุนไม่มาก อย่างเช่น ธุรกิจ แอมเวย์ คุณโรเบิร์ตได้อธิบายว่า หากคุณทุ่มเทกับงานอย่างเต็มที่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะหยุดพักได้ในระยะยาว โดยรายได้ของคุณจะมาจากความพยายามของคนที่อยู่ในเครือข่ายของคุณ ที่คุณได้สร้างขึ้นมา กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในด้านนี้ก็คือความเอาจริงเอาจังของตัวคุณเอง เช่นเดียวกับความเอาจริงเอาจังของคนในเครือข่ายของคุณ ซึ่งก็จะเป็นแรงส่งให้คุณได้เป็นผู้นำทางธุรกิจได้ ระบบคือสะพานสู่อิสรภาพ จงคิดถึงระบบธุรกิจในฐานะสะพานที่จะเชื่อมคุณให้ก้าวข้ามจากฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวาของเงินสี่ด้านได้อย่างปลอดภัย การลงทุนคือกุญแจสู่อิสรภาพทางการเงิน พ่อจนมักจะบอกว่าการลงทุนเป็นเรื่องที่เสี่ยง ส่วนพ่อรวยมักจะบอกว่าการไม่มีความรู้ทางการเงินต่างหากที่เป็นเรื่องที่เสี่ยง การเรียนรู้ที่จะลงทุนเป็นสิ่งสำคัญ เพราะการลงทุนเปรียบได้กับกุญแจสู่อิสรภาพทางการเงิน คุณโรเบิร์ตได้บอกไว้ว่ามีอยู่ห้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ลงทุนหรือว่ามีการลงทุนอย่างย่ำแย่ ข้อที่หนึ่ง เขาต้องทำงานหนักตลอดชีวิต ข้อที่สอง เขาจะเป็นกังวลเรื่องเงินตลอดชีวิต ข้อที่สาม จะต้องพึ่งพาคนอื่น เช่นครอบครัว เงินบำนาญจากบริษัท หรือรัฐบาล และให้พวกเขาดูแลไปตลอดชีวิต ข้อที่สี่ ขอบเขตของชีวิตจะถูกจำกัดด้วยเงินที่เขามี ข้อที่ห้า เขาจะไม่มีวันรู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริงเป็นอย่างไร พ่อรวยมักจะบอกว่าเธอจะไม่มีวันรู้จักอิสรภาพที่แท้จริง จนกว่าเธอจะได้รับอิสรภาพทางการเงิน ในการเรียนรู้ด้านวิชาชีพอย่างเช่นหมอ เธอจะเรียนรู้ว่าจะทำงานเพื่อเงินอย่างไร แต่การเรียนรู้เพื่อการลงทุน คือการเรียนรู้ว่าจะให้เงินทำงานเพื่อเธอได้อย่างไร จากนั้นคุณโรเบิร์ตเขาก็ได้แบ่งนักลงทุนออกเป็นห้าระดับนะคะ ระดับที่หนึ่ง เขาเรียกว่าพวกไร้ความฉลาดทางการเงินโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะมีเงินเข้ามือมากแค่ไหนก็ตาม ก็มีอันที่จะต้องจ่ายออกไปจนหมด สิ่งที่เขาซื้อมันคือหนี้สิน ซึ่งมีแต่จะมีมูลค่าที่ลดลง แล้วก็ทำให้เขาเสียเงินออกจากกระเป๋าของเขามากขึ้น ระดับที่สอง พวกคนออมเงินคือคนที่เสียเงิน เพราะมูลค่าของเงินทุกวันนี้ได้ลดอำนาจในการซื้อลงมาก จากแต่ก่อนอย่างเช่นข้าวจานหนึ่งอยู่ที่จานละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ณ วันนี้ข้าวจานหนึ่งอยู่ที่ หกสิบ พิเศษก็ปาไป เจ็ดสิบ แล้ว นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อ สองสาม วันก่อนเองนะคะ ซึ่งของทุกอย่างได้แพงขึ้น เพราะว่าเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ เราทุกคนก็ล้วนต้องพบเจอกับปัญหานี้อยู่เหมือนกัน ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ราคาสินค้าที่สูงขึ้น แถมตอนนี้ยังมีการเก็บภาษีที่เพิ่มสูงขึ้นไปอีก ดังนั้นการออมเงินไว้เฉยๆ จึงทำให้เราขาดทุน เพราะว่าผลกำไรดอกเบี้ยที่ได้จากธนาคาร มันต่ำกว่าภาษีที่มันเพิ่มสูงขึ้นมาก ระดับที่สาม พวกที่ฉันยุ่งเกินไป คือยุ่งจนไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้เรื่องการลงทุนเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นยุ่งในเรื่องงาน ยุ่งในเรื่องของครอบครัว แล้วก็ความสนใจอื่นๆ อย่างเช่น วันหยุดก็ไปเที่ยวพักผ่อน จึงไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องเงิน จึงมักจะนำเงินของตัวเองเนี่ยไปฝากไว้กับคนอื่น ให้คนอื่นเขาบริหารให้ จากนั้นก็ภาวนาให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยนำเงินไปลงทุนและทำกำไรให้เขา แต่ว่าหากเกิดว่าขาดทุน เขาก็จะโทษผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้น โทษที่ปรึกษาเหล่านั้น โทษตลาด คนกลุ่มนี้จะไม่เรียนรู้อะไรจากการขาดทุนของตัวเอง คุณโรเบิร์ตได้บอกว่า มันคงยากที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ถ้าคนนั้นทำผิดแต่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นได้ทำผิดพลาดไป ระดับที่สี่คือพวกฉันเป็นมืออาชีพ คนกลุ่มนี้จะเรียนรู้และก็ลงมือลงทุนด้วยตัวเอง คนกลุ่มนี้นะคะจะมาจากด้าน S นั่นเองนะคะ แล้วก็ระดับที่ห้า พวกนักทุนนิยม นักทุนนิยมนี้นะคะ คือเป็นระดับของคนที่รวยที่สุดจากนักลงทุนทั้งห้าระดับ พวกนี้ก็คือเจ้าของธุรกิจจากด้าน B ซึ่งมีการลงทุนในด้าน I ตัวอย่างของความแตกต่างระหว่างนักลงทุนในระดับที่สี่ แล้วก็นักลงทุนในระดับที่ห้า ข้อที่หนึ่ง นักลงทุนในด้าน S มักจะใช้เงินตัวเองลงทุน ส่วนนักลงทุนในด้าน B จะใช้ โอ พี เอ็ม หรือเงินของคนอื่นมาลงทุน ข้อที่สอง นักลงทุนในด้าน S เป็นพวกชอบใช้เดี่ยว แต่นักลงทุนในด้าน B จะลงทุนกับทีมงานของเขา และเขาไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด แต่เขาต้องมีทีมที่ฉลาดที่สุด ข้อที่สาม นักลงทุนในด้าน S ทำเงินได้น้อยกว่านักลงทุนในด้าน B และข้อที่สี่ นักลงทุนในด้าน S มักจะจ่ายภาษีสูงกว่านักลงทุนในด้าน B ด้วย ข้อที่ห้า ด้าน S ย่อมาจาก selfish หรือเห็นแก่ตัว ก็ได้ ยิ่งเห็นแก่ตัวเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำเงินได้มากเท่านั้น แต่จะตรงกันข้ามกับนักลงทุนในด้าน B ที่ต้องใจกว้าง ยิ่งใจกว้างเท่าไหร่ก็ยิ่งทำเงินได้มากเท่านั้น ข้อที่หก นักลงทุนในด้าน S หาเงินลงทุนได้ยาก แต่ว่านักลงทุนในด้าน B หาเงินลงทุนได้ง่าย เพราะเมื่อคนคนหนึ่งรู้ว่าจะสร้างธุรกิจจากด้าน B ได้อย่างไร นั้นนะคะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นของเขาจะช่วยดึงดูดเงินได้เอง ส่วนคนในด้าน I จะหาเงินมาลงทุนได้ง่ายขึ้น ถ้าเขาผู้นั้นเคยผ่านการประสบความสำเร็จจากด้าน B มาก่อน เน้นว่าถ้าประสบความสำเร็จจากด้าน B มาก่อน และมีคำถามที่ว่าหากอยากเป็นนักทุนนิยมจะต้องทำยังไง คุณโรเบิร์ตได้แนะนำว่าให้เราได้พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าฟังสัมมนาหรือว่าเข้าคอร์สที่จะช่วยพัฒนาตัวเองในด้านทักษะการเงิน และก็ทักษะธุรกิจ ทักษะการลงทุน และตัวเราเองนะคะ ก็แนะนำว่าในปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะหาความรู้ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางต่างๆ ในโซเชียล อย่างเช่น YouTube Facebook Blockdit อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าช่องทางอื่นๆอีกนะคะ และจากที่ฟังมาแล้วเนี่ย ลองถามตัวคุณเองว่า คุณอยู่ในนักลงทุนระดับไหน และคุณอยากจะเป็นนักลงทุนระดับไหน หากคำตอบทั้งสองคำถามนี้เหมือนกัน คุณเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฟังเรื่องที่เราจะเล่าอีกต่อไป เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่ายินดีมากกับการที่คุณได้อยู่ในจุดที่คุณอยากจะอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้เรื่องการเงินให้มากกว่านี้ แล้วก็อยากจะรู้ว่าคุณโรเบิร์ตเขาเล่าว่าอย่างไรกับการที่จะพาตัวเองย้ายไปอยู่ในด้าน B และด้าน I ก็ขอให้ติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ